ขอบคุณพี่น้องที่มาชมช่องทุ่งกุลากดไลค์ให้ผมแน่นะ แล้วก็มากด subscribe
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อกับผมครับต้นทุ่งกุลา channel ครับคนผู้ขี้ไล่ผู้เก่าครับเพิ่มเติมคือดำขึ้นสูมือสูมือนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านดอนขามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับเห็นข้างหลังผมบ่ครับเฮือนหลังบักอย่างงามเลยนะครับ แล้วที่แน่ๆคือเฮือนหลังนี่บ่ธรรมดาครับ บ่ว่าสิเป็นเจ้าของเฮือนหรือว่างบประมาณเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปกับผมครับไปถามเจ้าของเฮือนพนก่อนครับตามผมมาครับ ครับพี่น้องครับบัดเดี๋ยวเฮาสิมาพอครับเจ้าของเฮือนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณครูครับแนะนำพี่น้องทุ่งกุลา
อันไหนเนาะค่ะ
channel นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อคุณครูวาทินีรัตนสมบัตินะคะ ตอนนี้ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านสะเอิงค่ะ อ่า จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่าตูม
สอนอยู่ท่าตูมบ้านชะเอิงเข้าตัวนี้
ค่ะบ้านสะเอิงใกล้ๆดีค่ะหนูก็เที่ยวบ้านเจ้าของสามสิบนาทีก็ฮอดค่ะ
ใกล้ๆครับผมคุณครูครับเฮือนหลังนี่ผมขับรถผ่านหลายเทื่อแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ผมว่า เฮือนหลังนี่คืองามแท้ครับ
อืม
งบประมาณหลายปานใดครับ
งบประมาณค่ะ เบ็ดเสร็จเทิงรั้วเทิงลาดปูนทุกอย่างนี่สิตกอยู่สองแสนเจ็ดค่ะ
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ป๊าด
หลายคนเขาบ่เชื่อค่ะ <laughs> ว่าเฮ็ดได้ประหยัด <laughs> ค่ะ
ราคา ราคาประหยัดเด้กับ option ที่ครบขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
คุณครูครับถ้าผมเบิ่งอันเพิ่งซีด้านนะครับว่ามันมันข้อมูลมันจังไดครับห้องด้านหลังคุณครูนี่กว้างยาวปานใดครับ
ได้ได้ค่ะ ค่ะ ด้านข้างนี่
ด้านข้างมองนี่ครับ
ค่ะด้านด้านข้างยาวห้าเมตรค่ะ
ยาวห้าเมตร
ค่ะ แต่ความกว้างนี่สิสามจุดห้าของตัวบ้านบ่บ่รวมห้องนอนค่ะ ห้อง
บ่รวมห้องนอนแม่นบ่ครับ
ห้องนอนสิแยกความขนาดความกว้างยาวออกไปอีกที่หนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วด้านด้านหน้าด้านหน้านี่เลยครับ
ด้านหน้าของมุกข้างหน้า อ่ายาวยาวสามเมตรค่ะ ด้านด้านข้างของมุกนี่สองจุดห้าค่ะ
สองจุดห้าแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วแต่แต่ละล็อกนี่เด้อครับคุณครูครับ
ค่ะ
แต่แต่ละล็อกด้านด้านแต่ละล็อกมองนี่ครับมองนี่ครับมองนี่ จากเสาเสาต้นนี้มาถึงเสาต้นนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเมตรค่ะ
เจ็ดเมตรแม่นบ่ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้งามคักนะครับก็ไล่เป็น
สวยมากๆค่ะ ค่ะ
step ไปคุณครูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาผมเข้าเบิ่งข้างในนะครับ
ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมครับ เนี่ยครับเริ่มจากมองนี่ก่อนเลยครับ
ค่ะ ตรงนี้สิเป็นนะคะ เพราะว่าเฮามักสไตล์ใหม่ไหมค่ะก็เลยเลือกพื้นกระเบื้องแบบแบบสีโทนใหม่ เพราะว่าลูกสาวอะค่ะเพิ่นมักใหม่ค่ะ
มักใหม่แม่นบ่ครับ
ค่ะก็เลยเลือกก็เลยพาเพิ่นไปเลือกเพิ่นก็เลือกเองแหละค่ะไม้อันนี้มันกล่องละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
กองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับผม
ลายนี่ ค่ะกล่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ตัวนี้พื้นที่ตรงนี้ใส่แปดกล่องค่ะ
แปดกอง
ค่ะแปดกล่อง
มองนี่ก็เป็นมองนั่งเหรียญเข้าแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะมองนี้มองนี้มองนั่งเลนค่ะ มองนั่งเลนกะใส่เล็กค่ะ เพราะว่ามันเป็นโมเดิร์นที่แรกเพิ่นถามเพิ่นว่าแตะเก่าก็เห็นเป็นใส่กระเบื้อง เพิ่นเลยว่า บ้านเดี๋ยวนี้เขาใส่เหล็กแล้วค่ะเขาเขาบ่บ่ค่อยมันสิบ่เข้ากันกับที่เป็นหินอ่อนนะคะ
เป็นสไตล์โมเดิร์น
ค่ะก็เลยสไตล์โมเดิร์นก็เลยสิใส่เหล็กอย่างค่ะลองเอาคนหนักลอยมานั่งก็บ่หักละค่ะ
บ่หักแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ
คุณครูครับอันผ้าเขาเบิ่งข้างในนะครับ
<laughs> อ๋อได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องครับเฮาสิได้เข้าชมข้างในนำกันครับ
ประตู ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้แจ้งก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปเมื่อวานบัดนี้เฟอร์นิเจอร์สิยังบ่ทันได้มีค่ะ
ครับเป็นเกียรติกับทุ่งกุลาchannel
ค่ะ
อย่างหลายเลยครับที่พี่น้องของเฮาสิได้เบิ่ง
ค่ะค่ะ ก็สิเห็นของขลังเห็นหยังอยู่ในบ้านแน่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
โอ้ภายในสุดยอดเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ประมาณเรียบๆค่ะเพราะว่าเพราะว่ามักแนวเรียบๆบ่บ่หวือหวาเกินไปค่ะ
ออปชั่นครบเลยเลยเนาะคุณครูครับ
ค่ะครบค่ะส่วนส่วนฝ้าข้างบนนี่อ่าบ่บ่เป็นคนบ่ค่อยมักทำความสะอาดแบบว่าเก่งปานใดก็เลยใส่แบบเรียบๆทำความสะอาดง่ายๆค่ะบ่ได้ใส่แบบหลุมค่ะการเดินไฟการหยังก็สิยามมีปัญหาสิบ่ได้บ่ได้ยุ่งยากสร้างนะคะก็สิพอแก้ไขได้เองอยู่ค่ะ
พอแก้ไขได้เองนะครับ
ค่ะเพราะว่าบ่ได้ใส่แบบ option หลายค่ะ
ตรงนี้ห้องต่างๆนี่ผมสามารถเข้าเบิ่งได้บ่ครับคุณครูครับ
ได้ได้ค่ะแต่แต่ว่าตรงนี้อ่าสิเป็นนะคะเปิดออกไปเสียไว้ชมวิวค่ะเพราะว่าบ่ทันได้เน้นห้องครัวค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะกสิชมวิวแล้วก็ซักล้างค่ะ
อ๋อเป็นจุดชมวิวเป็นจุดซักล่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินกล้องกลับไปครับคุณครูครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้วิวข้างหลังกับยางงามครับ
ค่ะ ค่ะก็สิเห็นวิวค่ะออกไป
เห็นวิวตลอดเลยนะครับ
ค่ะเน้นเอาไว้ชมวิวค่ะตรงนี้ร่มเขาเย็นสบายค่ะ
ลมเปิดเปิดออกมาเย็นเลยนะครับ
เย็นเย็นค่ะเปิดออกมาเย็นค่ะ
ครับผม
ส่วนตรงนี้เข้ากับสิเป็นห้องน้ำในโตค่ะ
ครับ
ห้องน้ำนี่ขนาดอ่าสองคูณสองเมตรค่ะกว้างสองยาวสองค่ะ
กว้างสองยาวสอง
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปช่วงข้างในครับโอ้สุดยอดเลยครับคุณครูครับอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับว่ากระเบื้องเป็นยังไงเนี่ยครับ
ค่ะ อ่ะ กระเบื้องกับตัวนี้สิเป็นพื้นหยาบค่ะตัวนี้กับกล้องละร้อยเจ็ดสิบเก้ากล้องละร้อยเจ็ดสิบเก้าทั้งสามลายเลยค่ะกระเบื้องใส่ใส่หากล้องค่ะพื้นหากล้องแล้วก็ด้านข้างแถวบนอ่ะสองกล้องแถวล่างสี่กล้องค่ะกล้องกล้องละร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
บ่ธรรมดาเลยครับคุณครูครับสุขภัณฑ์นี่ก็เต็มที่เลยเนาะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือกับเข้า full option ไหมครับ
ค่ะแมนค่ะเฮ็ดเล็กแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ก็เน้นอยู่ค่ะ
เข้าโอ้โห
แต่แต่ว่าอันนี้อันย่ายย่ายอยู่น้ำค่ะเราบ่ถนัดฝักบัวก็เลยต้องได้เฮ็ดเพื่อให้เพิ่นแบบนี้ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะเพิ่นเพิ่นเอาฝักบัวบ่เป็นค่ะ
โอ้โห ห้องน้ำแบบหรูหราเลยครับคุณครูครับ
ค่ะข้างบนกับยิบซ้ำค่ะเรียบค่ะแบบเรียบค่ะเนียบ
โอ้ครับ
มีพัดลมค่ะนี่พัดลมระบายเย็นค่ะบ่ต้องย่านร้อนค่ะอ่าเวลาเราอยู่ในห้องน้ำทำธุระนานๆก็อยู่ได้นานๆค่ะไม่ร้อนเพราะว่าเรามีพัดลม
คุณครูครับราคาสองแสนเจ็ดนี่คือร่วมออปชั่นหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเดินไฟตั้งแต่เสาห่างคุณค่ะสองร้อยเมตรเพิ่นเดินไฟมาให้หมดเลยค่ะน้ำทุกอย่างต่อให้หมดเอาง่ายๆค่ะ
ครับ น้ำไฟ
เขาอยู่เลย
พวกสุข พวกสุขภัณฑ์
ใช่หมดเลย รวมสุขภัณฑ์รวมสุขภัณฑ์ค่ะ ยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพัดลมกับตู้เย็นนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือรวมหมดเลยอ่าสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ เดินเดินไฟครบวงจรค่ะ น้ำไฟก็คือพร้อมเข้าอยู่เลย แล้วก็ติดแต่แอร์กับพัดลมแค่นั้นจบค่ะ
ครับคุณครูครับในส่วนของห้องนอนนี่กว้างยาวปานไหนครับ
ห้องนอนห้องนอนความความกว้าง สามจุดห้า ความยาว
ครับ
สาม เมตรค่ะเดี๋ยวเชิญชมค่ะ
ครับผม โอ้คุณครูสะดวกให้เบิ่งน้ำเมืองโอ้
ค่ะ แต่ว่าจะมีลูกหน่อยเด้อค่ะ
ครับผม
เอานี่ค่ะก็สิมีตัวเล็กค่ะเพราะว่า
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำให้ลูกค่ะนี่สวัสดีค่ะลูกออกช่อง
สวัสดีครับ
YouTube สวัสดีค่ะเลยค่ะ สวัสดีครับน้องภูผาสวัสดีครับคร
สวัสดีครับน่ารักจังเลยสวัสดีคัรับ
บ ค่ะ
ครับผม
อันอันนี้พวกม่านพวกหยังเฮากะสิบ่ทันได้เรียบร้อยปานใดเพราะว่าเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เครื่องก็ยังอยู่
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ไปหมู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะก็
โอ้โหสุดยอดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ห้องนอนเฮากับซ้ำนี่พอดีเลยค่ะ กับลูกหน่อย นอนได้สี่คนแบบบ่แออัดอะค่ะฝ้าก็เรียบเรียบนะคะค่ะ
ถือว่าสุดยอดนะครับคุณครูครับ
ค่ะ เดินไฟให้หมดทุกอย่างค่ะ
ในราคางบสองแสน
สองแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
ครับผมครับ
เพราะว่าพวกประตูพวกอะไรก็เกรดดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คุณครูครับเดี๋ยวผมขอถามอีกคำถามหนึ่งนะครับซึ่งผมก็หู้แหละผมถามเพื่อพี่น้องเข้าซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูเป็นคุณครูนะครับเนาะแล้วสามีของคุณครูนี่เป็นอย่างครับ
ค่ะ เป็นเป็นผอค่ะ
เป็นผอ
ค่ะ
ป้าดพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ
ค่ะ
เป็นบอกง่ายๆคือรับราชการทั้งสามีภรรยานะครับแต่ก็อยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับคุณครูครับท้ายนี่คุณครูมีอย่างที่สิฝากถึงพี่น้องที่สิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแน่บ่ครับจักสั้นๆครับ
กะ กะฝากเนาะค่ะ คือคือเฮาเนาะกะถือว่าเป็นชีวิตข้าราชการบัดนี้กะวางแผนกันว่าสร้างบ้าน ลูกเฮาก็มีสองคนเนาะค่ะก็ต้องเก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนอีกพากันคิดว่าสุดท้ายแล้วเฮาก็อยู่แต่ในห้องเฮาสิสร้างเฮ็ดหยังหลังใหญ่เฮาก็ประหยัดงบประมาณในส่วนนี้เพื่ออ่าเก็บกำเงินน่ะค่ะไว้ไว้ส่งลูกเรียนในอนาคตต่อไปค่ะ คือแนวคิดของการสร้างบ้านค่ะ